ในที่สุด มันก็มาแล้ว เอ็ม สิบสาม บอกเลยว่า ช่างยากลำบากแสนเข็ญนะครับว่ากว่ากูจะได้ เอ็ม สิบสาม มารีวิวเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม ก็เอ่อมีน้องคนหนึ่งนะมาคอมเมนต์ว่า พี่พี่จริงๆเนี่ย มันเอา เอ เค skin อะไรก็ได้นะครับ <coughs> ก็คือ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการรับ skin แบบว่ามึงไม่ต้องไปซื้อ skin อื่นเลยนะครับ นั่นก็คือ เอา skin ระดับไหนก็ได้เห็นเขาพูดอย่างนี้นะเขาบอกว่าสีเขียวก็ได้สีฟ้าก็ได้นะ หรือจะเป็นระดับ epic ก็ได้นะครับผม ก็เอาเนี้ยนะยิงสามสิบคนนะ ได้แล้ว หลายคนที่ เอ่อ หลายคนเนี่ยที่แบบว่าไม่มี skin เนี่ย แล้วก็ตัดใจแบบกูก็มีกันเยอะนะครับ เพราะว่านี่เขาบอกว่าค่า สามสิบ คนด้วย เอ เค สี่เจ็ด ลายอันนี้นะครับ หาซื้อได้จากร้านค้านะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่คนที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่หรือแบบว่า เอ่อ ไม่ได้ตุนตังไว้เนี่ย เหมือนกูนะครับ บอกเลยว่าอดแน่นอนนะครับ โอเค ไม่รู้ว่ามีคนรู้วิธีนี้กันเยอะหรือยังนะ แต่บอกไว้ก่อนนะผมคนที่เข้ามาดูช่องผมนะครับ โอเค ผมก็ไปจำเข้ามาอีกทีแหละ แล้วก็บอกอีกทีนะครับ เผื่อใครหลงเข้ามาดูแล้วก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ ก็ตามนั้นผมทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ พอเราได้ เอ็ม สิบสาม มาแล้วเนี่ย แน่นอนครับผม มันก็ต้องเห่ออยู่แล้วของใหม่ แล้วถ้าสังเกตดีๆนะครับ กูโดน เอ็ม สิบสาม ยิงตายเยอะมากนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาลองดูกันว่า ไหนดูซิว่ามันโหดขนาดไหนกันเชียว เอ็ม สิบสาม แต่ที่ไปลองเล่นมานะครับ ผมจับได้อย่างหนึ่งก็คือ มันจะดีดแบบแนวเฉียงนะครับ ไม่ได้ดีดตั้งนะครับผม มันจะคุมยากอยู่นะครับ ปืนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย อ่ะ โอเค ถามว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดีดแนวเฉียง ก็คืออันนี้ยังไม่ได้คุมปืนนะครับ เดี๋ยวจะยิงให้ดูนะ เนี่ยผม มันจะดีดเฉียงขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นปืนอื่นเนี่ย ถ้าเป็นปืนอื่นมันจะดีดแบบดีดตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ปืนนี้มันจะดีดเฉียงขึ้นอย่างนี้นะผม อ่ะเดี๋ยวลองลองแบบคุมปืนนะ นี่ครับผม เวลาคุมปืนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่านะ สุดยอดมากนะผม ก็ของแต่งผมมันยังมีไม่เยอะนะครับ ของแต่งของผมมันยังมีไม่เยอะนะครับผม เอ้า อะไรวะ โอเค ก็ถ้าคนที่มีของแต่งเยอะๆก็น่าจะแบบว่าน่าจะนิ่งกว่านี้นะ แต่สำหรับผมเนี่ยของแต่งของแต่งของผมมันยังไม่เยอะนะครับ โหยิงทะลุเลยอ่ะ อ่อนให้หน่อยดิ ยิงกันโหดเกินไปแล้วเนี่ย เออหัวแตก ยิงเถื่อนกันอย่างวะห้องนี้ ยิงไม่เกรงใจมือใหม่ เฮ้ยเห็นเห็น เออ ตาย คือมันมีเสียงก็ไม่รู้นะวนอยู่ในหัวกูตลอดนะผมแบบเสียงปืนบ้างเสียงระเบิดบ้างนะ โอ้ โอ้โห ไม่มันเดินกันเร็วจังครับ ฮะ เออ เรื่องยิงหัวเนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วครับ นี่ นี่เลยแพ้ ก็สำหรับใครที่ยังทำภารกิจไม่เสร็จก็รีบๆทำนะครับมันเหลือเก้าวันนะผม แต่ว่าใครที่ทำไม่ทันจริงๆก็ เห็นว่ามันจะมีเข้า Battle Pass นะ เห็นว่ามันจะมีเข้า Battle Pass นะผม ก็รอไปซื้อเอาใน Battle Pass นะครับ ฮัลโหลไป เออ Get down sniper เอา ใครที่ยังของแต่งไม่เยอะก็จะยิงยากๆอย่างนี้นะครับ เออ อ้าว ชนะแล้ว อ่ะโอเคได้ด่านนี้พอดีนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะว่าคนที่ได้มาใหม่ช่วงแรกๆนะครับเหมาะสำหรับที่จะเอามายิงไกลไหมนะครับผม แต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่ายิงไกลมันต้องคุมปืนเยอะนะถ้าใครยังแบบของแต่งยังไม่แน่นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงยิงให้ดูนะเวลายิงไกลๆ อ้าวเมื่อกี้มีคนอยู่นี่ไม่ใช่ปะ เฮ้ย อ๋อโดนแย่ง ตกใจนึกว่าเข้าหัวเม็ดเดียวตาย
Nope.
เอ้ย
Reloading? Contact with enemy.
มันอยู่ไหนกันหมดแบบ โหตัวมืดตื้อเลยจะมองเห็นได้ไง
Enemy contact.
มันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ยเดี๋ยวก็โผล่มาข้างหลังกูคอยดูนะ
Enemy in sight.
โอ้โหโคตรดีด อันนี้คือตอนที่แบบว่าของแต่งยังไม่เต็มนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะผมถ้าแบบเอาไปยิงไกลๆนะ เออ
Enemy in sight.
โอ้โห คงจะโดนอยู่หรอกนะ เฮ้ย ได้อยู่ ถ้าของแต่งยังไม่แน่นก็ระยะกลางกับระยะใกล้กำลังดีนะครับ
Contact with enemy. Take them down! Sniper.
ไอ้ใบสันนี่ยิงกูหลายรอบแล้วเนี่ยใบสันเนี่ย เออเอาคืนตรงนี้ โอ้โห ไม่โดนเลย เฮ้ยมันจะแม่นเกินไปนะพวก
Get down! Sniper!
โหจะยิงไงให้โดนวะนะ ฝั่งกูไม่มีใครแม่นๆเลย บอดอย่างเดียวเลยเนี่ย เอาแม่นๆมาหน่อยดิพวกแบบ pro player เนี่ยเอามาฝั่งกูบ้างเดี๋ยวไปฝั่งนู้นหมดเลย ใจร้ายไป เฮ้ยมีคนช่วยยิงอยู่นี่ว่าที่หนึ่งไงที่หนึ่งไง วะโดน
Reloading? Sniper.
นี่แน่ เออ โอ้โห เจอทุกทาง อ่าโอเคก็สำหรับวันนี้ก็พักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ ไปเอาไว้รอให้แบบมีของแต่ง แน่นๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะผมอันนี้เอาเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปก่อนนะครับเพราะว่า เนี่ย ตอนนี้ก็ แบบ ของแต่งมันยังไม่มานะรอก่อนรอผมเล่นจนแบบของแต่งเยอะๆก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเล่นปืน เอ็ม สิบสาม ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะโอเค สำหรับนี้ก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดต้องติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบาย